สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ครับ ก็ยังมีเสียงบึมบัมบึมบัมอยู่ วันนี้ป๊ายันก็ออกมาทำงานนะครับ ก็ ช่วงนี้ออกทุกวันเลย ก็ขอ ให้ทหารไทย ปลอดภัยทุกนายครับ แล้วก็ ประชาชนก็ปลอดภัยทุกคนนะครับ อย่าให้เกิด มีเจ็บตายอีกเลย แค่นี้ก็พอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ เรือราชาแห่งใหม่ครับ เมื่อกี้ก็เฉียดประปานิดหน่อย เกือบแล้ว นะเกือบเข้าครับ นี่ การเรากำลังเซะ โอ้ประปากับพ่อประปาเนาะ เดินกับมั่วซั่วจริงๆเลย แทนที่จะขุดให้มันลึกหน่อยไม่ใช่เลยครับ เสมอดินเลย ทำงานนี่เอาให้แต่มันเสร็จ กระเทินไม่ไม่ต้องกลบล็อกเดินทำลอยอยู่อย่างนี้เลย โอ้ อย่างยับเลย นั่นน่ะ กระเทินตู้มาลอยหน่อยเจ๊เหย คือการกัน เธออยู่แต่ประ ทำเอาถึงเงินนะครับ ก็สารตัวอาตัวอาบอมโกซะไร นี่ขอติหน่อยครับไอคนที่รับเหมาท่อประปาเนี่ยทำงานแบบ ชุยๆมากเลย ก็น่าจะไม่นานนะครับ งานนี้ประมาณ สามชั่วโมง ต้อง เอาแต่ด้านข้างเนี้ย เออ ไอ้โกยไปเรื่อยๆก่อนเลยด้านข้างอ่ะ ค่อยค่อยขูดหาระดับมันใหม่ ขูดจากแนวนี้ไปก่อนเลย อย่าพึ่งนี้บอมขูดขูดไปก่อนเลยเอาให้มันเห็นท่อประปาหมดก่อนเลย เดี๋ยวมันจะได้หาง่าย ดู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 มันทำ อย่างเรียบเลย นึกว่ามันอยู่สักห้าสิบเซนแหมที่ไหนได้ ลงจากดินไปประมาณ ห้าเซนเอง สุดยอดเลย วันนี้เรามาพร้อมเจ้ารก รอขน ดินครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยคอยดูตอนเสร็จว่ามันจะออกมาประมาณไหน สวัสดีครับ